สวัสดีครับอีสานพัฒนาชาแนลครับ มาดูหอยเชอรี่กินอาหารนะครับ หอยเชอรี่ตัวใหญ่ครับกินอาหารครับโอ้กิน สามเม็ดสี่เม็ดเลยฮะ ดูวิธีการกินนะครับ กินเข้าไปแล้วครับสามเม็ดแล้วฮะโอ้โหดูดเข้าไปทีละสองเม็ดเลยฮะ พูดเสียงดังไม่ได้แล้วครับ มันตกใจมันจะลงนะครับ ดูดแล้วครับมันมีปากตรงนี้นะฮะ ดูด ปากมันใหญ่มากแล้วครับ ตัวที่ตัวใหญ่ครับ ไปแย่งตัวเล็กกินฮะ นี่ฮะมาแล้วครับ ตกใจผมหรือเปล่าโอ้โหปากมันดูปากมันฮะ ไม่ตกใจนะฮะ กินอย่างเดียว แต่ตัวเล็กๆก็กินครับตัวเล็กๆพวกนี้ อันนี้หอยขม ตาย น้ำถ้าน้ำ ถ้าน้ำเขียวแล้วหอยขมจะตาย ไข่เมื่อคืนนี้ครับ หน้าไข่เมื่อคืนนี้ เรา ไม้มาปักไว้อย่างนี้ เป็นหลักให้มัน ให้อาหาร หอยเชอรี่ตำอย่างนี้ครับ ตำให้ละเอียดแบบนี้นะครับ ครกเล็กๆก็มีนะครับตาม ร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับก็ไปซื้อ มี มีสากแถมด้วยมานะ นี่ครับสากแถมมาด้วยนะครับ เอามาตำให้ ถ้าเลี้ยงในบ่อซีเมนต์แบบนี้เอามา ตำให้หอยเชอรี่ลูกเล็กกินนะครับ อาหารปลาดุกเม็ดเล็กดูดูปากมันนะฮะดูปากมัน ดูปากมันนะครับ นี่ครับปากมัน ดูดเข้าไปแล้วกึบ สามสี่เม็ดแล้วครับตัวนี้กิน ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ สงสัยเขินอายแล้วมั้งครับ จะกินอีกจะลงไหมจะลงไหมเอากูกูขึ้นมากินอีกแล้วทำปากงุบๆอย่างนั้นนะครับ ออกมาเอาเอาขย้อนขย้อนเข้าไป เดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวเจออีก ขึ้นมาฟืบ ดูด จวบก็ให้ดูดไหม ดูด ดูดโอ้โหไอตัวนี้กินเยอะนะครับ สามสี่เม็ดแล้วนะครับ โอ้ กินอาหาร กินดอกไม้ด้วยนะที่หล่นลงมาเม็ดเมล็ด ก็จะ พามาดูบ่อนี้ บ่อนี้ก็ขึ้นมาเยอะนะฮะ ก็เลี้ยงไว้ ก็ กินกินเหมือนกัน โรยอย่างนี้ครับอันเล็กๆก็โรยแบบนี้ฮะ โรยไปเรื่อยๆมันก็กินอันนี้คือก็ขึ้นมาไข่ครับ บ่อนี้ก็ขึ้นมาไข่บ่อนี้ก็ขึ้นมาไข่สอง <laughs> สงสัยหอยตัวเล็กครับขึ้นมาไข่สองสอง สองรัง บ่อนี้มันมี หอยเชอรี่สีทองนะครับสามตัวนะครับของผม ถ้ามันไข่ออกมาผมจะได้เยอะแล้วฮะ ก็มาให้อาหารเย็นทุกวัน อาหารปลาดุกทุกวัน ที่เกาะริมริมบ่อก็เป็นหอยขมนะครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่าหอยขม หอยขมน้อยตัวเล็กๆ ก็ ขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ ติดตามรับชมช่องอีสานพัฒนาชาแนล ด้วยนะครับกดติดตามกด ถูกใจ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ